สวัสดีครับทุกคนพี่หมอดีมเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพาไปชมเคสที่เคยร้อยไหมจมูกมานะครับเมื่อประมาณ1ปีที่แล้วครับวันนี้เขาก็มานะครับทำการเอาไหมที่เคยร้อยไปเนี่ยเอาออกครับแล้วก็เอาพังผืดเนี่ยออกด้วยพร้อมกับการเสริมจมูกใหม่ให้ดูสวยแล้วก็โหง่วเฮ้งดีกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าพี่ทิพย์เนี่ยสวยอย่างที่พี่หมอพูดหรือเปล่านะครับไปชมกันครับ สวัสดีครับพี่ทิพย์พี่หมอขอใช้เวลาคร่าวๆนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสัก10 นาทีนะฮะในการสัมภาษณ์วัตถุประสงค์ของการถ่ายวิดีโอเนี่ยเพื่อใช้ในการศึกษานะครับเคสพี่ทิพย์เนี่ยเคยเสริมด้วยการร้อยไหมมาประมาณ1ปีที่แล้วนะครับจำจำนวนเส้นไม่ได้เนาะว่ากี่เส้นใช่ไหมครับ
จำไม่ได้
โอเคครับแต่บอกว่าเป็นไงฮะตอนนั้นเจ็บมากเลยเนาะ
เจ็บตอนฉีดยาชา
ครั้งที่แล้วใช่ไหมฮะ
ครั้งที่แล้ว
ครั้งนี้บอกว่าขนาดเป็นการผ่าตัดนะ
ไม่เจ็บ
ชิลกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าการเสริมจมูกแบบทำให้โหงวเฮ้งเนี่ยดีขึ้นเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยนะครับก่อนผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างและมีจุดไหนที่เราจะต้องกังวลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมกับภาพก่อนผ่าตัดกันนะครับ เป็นธรรมเนียมนะฮะเป็นธรรมเนียมนะฮะเราก็ต้องมาดูภาพก่อนผ่าตัดก่อนนะฮะของเคสพี่ทิพย์นะฮะเคสพี่ทิพย์เนี่ยนะครับเขาเคยร้อยไหมมานะครับโดยที่ไม่ทราบจำนวนเส้นนะครับที่พี่หมอเคยแจ้งไปนะฮะซึ่งวันนี้ก็บอกได้เลยว่าของเคสพี่ทิพย์เนี่ยนะฮะไหมเนี่ยมันสลายไปแล้วแต่มันกลายเป็นพังผืดแทนนะฮะจะเหนียวเหนียวนิดนึงครับจะคล้ายๆกับกลุ่มที่เคยฉีดเป็นพวกสารเหลวมาดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้บริเวณตรงโครงสร้างจมูกเนี่ยนะฮะมีช่องว่างที่พอดีนะครับให้รับกับใบหน้าแล้วก็ให้รับกับซิลิโคนที่พี่หมอเหลาด้วยนะฮะ วันนี้นะครับบริเวณตรงสันจมูกเนี่ยเราให้โด่งพอประมาณนะครับแล้วก็บริเวณตรงปลายจมูกเนี่ยนะครับเราจะทำให้มันมีความเรียวเล็กลงนะครับส่วนปีกจมูกนะครับเราก็ทำให้มันมีความรับกับบริเวณปลายจมูกด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยฐานจมูกนะครับที่ดูกว้างก็จะดูเล็กลงนะครับส่วนปลายจมูกก็จะดูสวยขึ้นด้วยนะฮะองศาที่ได้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ นี่ครับนี่เรามาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้ครับปลายจมูกเนี่ยได้รับการแก้ไขแล้วนะครับองศาที่ได้เนี่ยมีความพุ่งเชิดนะครับแล้วก็มีความมนนะฮะแต่ว่าไม่ได้ทิ้งว่าแบบให้เห็นเป็นรูจมูกชัดเจนอย่างนั้นนะฮะคือต้องบอกงี้ครับว่าการเสริมจมูกเนี่ยเราสามารถทำได้นะฮะจะทำโด่งขนาดไหนก็ได้แต่สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะฮะก็คือว่าโหง่วเฮ้งใบหน้าเราเนี่ยจะต้องดีขึ้นด้วยถูกต้องไหมฮะยิ่งพี่ทิพย์เนี่ยทำอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายถูกต้องไหมครับมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ต้องได้โหง่วเฮ้งที่เขาเรียกว่าเวลาลูกค้ามาแล้วลูกค้าก็รักลูกค้าก็เอ็นดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ให้ธุรกิจทุกอย่างเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยองศาที่ได้นะครับ เราก็ต้องปรับนะฮะ อย่างเช่นตรงปลายจมูกของพี่ทิพย์นะฮะ เห็นไหมถ้าเทียบกับภาพก่อนผ่าตัดนะฮะทุกคนจะสังเกตเห็นว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยปลายจมูกจะดูงุ้มลงมานะฮะ แต่ตอนเนี้ยเราทำให้มันมีความพุ่งนะฮะ มี projection ระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะ องศาบริเวณตรงปลายจมูกนะฮะ แล้วก็ตรงปากนะครับ มุมตรงนี้นะ nasolabial angle นะครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณสัก 85 องศานะครับ ซึ่งรับกับใบหน้าของพี่ทิพย์มากๆเลยนั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณตรงสันเนี่ยพี่ทิพย์ก็ย้ำกับพี่หมอไว้นะฮะว่าต้องการแบบให้มันดูมีมิติเนาะพี่ทิพย์เนาะนะครับ แต่ไม่ต้องการความแข็งทื่อนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็ต้องมีความเป็น slope ระดับหนึ่งนะฮะ บริเวณตรงสันจมูกเห็นไหมครับเพื่อนๆ เราจะเห็นความเป็น slope นะฮะ ขนาดยังบวมอยู่นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ บริเวณตรงนี้นะ เราเอาสูงระดับหนึ่งครับ แต่ว่าไม่สูงมากนะครับ บริเวณมุมตรงนี้ครับ ระหว่างหน้าผากแล้วก็โคนจมูกเนี่ยเป็นทรง slope SL นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยลายเส้นที่พี่หมอชอบย้ำเสมอนะฮะ จากนิ้วชี้พี่หมอนะครับ ไล่จากหน้าผากลงมานะครับ บริเวณตรงโคนจมูก แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงปากนะฮะ เป็นตัว slope SL นั่นเองนะครับ มุมบริเวณตรงหน้าผากนะครับ ที่ทำกับโคนจมูกของพี่ทิพย์เนี่ยทำมุมเป็นมุม 120 องศาครับผมนะฮะ ซึ่งทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยนะฮะดูมีมิติมากขึ้น ดูเฉี่ยวขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะแต่งหน้าสไตล์ไหนก็เข้านะฮะ บางวันถ้าเราแบบรู้สึกแบบชิลๆนะฮะ หน้าสดก็ยังรอดนะฮะ เพื่อนๆถ่ายรูปอะไรก็ไหวนะฮะ ฐานจมูกนะครับได้รับการแต่งนะฮะให้มันมีความ smooth มากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับก่อนผ่าตัดเนี่ยบอกได้เลยว่าดูสวยขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้บอกใครนะฮะไม่มีทางรู้ เพราะว่าเทคนิคนะครับเราต้องเหลาซิลิโคนนะครับให้รับกับโครงสร้างกระดูกของพี่ทิพย์ทุกส่วนเลยนะฮะและเราก็จะวางซิลิโคนดังกล่าวเนี่ยนะครับอยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะครับก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูละมุนดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่แข็งดูไม่โป๊ะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพหน้าตรงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาถึงภาพหน้าตรงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าปลายจมูกของพี่ทิพย์เนี่ยนะครับมันยังดูแหงนๆอยู่นะ เราจะต้องทำให้รูจมูกของพี่ทิพย์เนี่ยเห็นชัดน้อยลง แล้วก็ฐานจมูกนะครับ ที่พี่หมอกล่าวไว้ก็คือว่าเราทำให้มันแคบลงด้วยการปรับฐานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าพอดูหน้าตรงแล้วเนี่ยจมูกดูยาวขึ้นไหมนะครับรูจมูกเห็นชัดหรือเปล่า ฐานจมูกดูสวยไหมนะครับ และแกนจมูกเนี่ยตรงไหมไปชมกันนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับปลายจมูกของพี่ทิพย์เนี่ยได้รับการแก้ไขนะครับ เพราะว่ามีการรองปลายด้วยกระดูกสังเคราะห์ด้วยนะฮะทำให้รูจมูกเนี่ยไม่เห็นชัด บอกได้เลยว่าอันนี้คือโหง่วเฮ้งที่ดีมากๆเลยนะครับ ปีกจมูกทั้งสองข้างได้รับการลดขนาดนะฮะให้มีขนาดที่เล็กลงถึง 25% นะครับต้องบอกว่าเคสเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องตัดปีกนะครับเพราะถ้าตัดปีกไปอีกนิดนึงนะโหง่วเฮ้งเสียแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าเป็นโหง่วเฮ้งที่ดีนะฮะรับทรัพย์รับโชคแน่นอน อาการบวมที่ว่านะครับเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เราทำการปรับฐาน ซึ่งอาการดังกล่าวจะค่อยๆ ยุบบวมลงครับภายในระยะเวลา 3-7 วันนั่นเองนะครับก็เน้นการประคบเย็นเยอะๆแล้วกันนะฮะ บริเวณตรงนี้ครับคืออาการบวมหมดเลยนะก็จะค่อยๆเข้าที่นะครับเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันนะครับว่าแกนจมูกเนี่ยหรือแกนซิลิโคนเนี่ยมีการเคลื่อนไปที่ไหนหรือเปล่าขออนุญาตนะครับพี่ทิพย์ครับ เห็นไหมฮะอยู่กับที่อย่างเงี้ยก็บอกได้เลยว่าไม่มีการเคลื่อนไปที่ไหนนะครับ มาถึงด้านซ้ายครับผมนะฮะด้านซ้ายนะฮะเริ่มมีอาการบวมเล็กน้อยบริเวณตรงโคนจมูกหรือหัวตานั่นเองนะครับแต่จะให้ดูนะครับว่าทรงจมูกก่อนผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับอันนี้คือก่อนผ่าตัดนะฮะปลายจมูกก็จะดูนะฮะ สั้นๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็ความยาวจมูกเนี่ยวันนี้ต้องปรับให้มันมีความยาวมากขึ้นนะครับผม เห็นไหมฮะทรงก็สวยไม่แพ้ด้านขวาเลยนะฮะทั้งสองข้างเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เป็นไงครับพี่ทิพย์น่ากลัวกว่าการร้อยไหมที่พี่เคยร้อยเมื่อปีที่แล้วไหมฮะ
ตื่นเต้นค่ะน่ากลัว
ไม่กลัวใช่ไหมครับเห็นว่าวันนี้นะครับเดินทางมาจากฉะเชิงเทราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ติดตามเรารู้จักเราจากที่ไหนครับเนี่ย
เฟซบุ๊ก
เหรอครับผมนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยที่ตั้งใจมาเนี่ยก็คือเพื่อมาเสริมจมูกนะฮะแล้วก็ให้มีการปรับโหง่วเฮ้งใบหน้าด้วยใช่ไหมครับนะฮะวันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าพี่ทิพย์เนี่ยได้จมูกที่สวยแล้วก็ได้โหง่วเฮ้งใบหน้าที่ดีอย่างแน่นอนนะครับวันนี้กลับไปบ้านสามารถนอนตะแคงได้นะครับสามารถใส่แว่นได้เลยนะฮะไม่มีการเคลื่อนอย่างแน่นอนอันนี้พี่หมอ confirm นะครับเนาะนะฮะอย่างอื่นนะครับพี่ทิพย์มีอะไรถามพี่หมอเพิ่มเติมไหม
อือฮึไม่
ไม่มีเนาะโอเคครับมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมครับที่รู้สึกว่ากลัวกับการทำศัลยกรรม
อือฮึไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอย่างที่คิดนะครับวันนี้นะครับพี่หมอดีมขอบคุณพี่ทิพย์มากๆเลยนะครับที่เป็นเกียรติให้พี่หมอเนี่ยได้สัมภาษณ์ผ่านทางวิดีโอนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสวยมากเลยครับ
ไม่เจ็บ